โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเปิดล่านักเตะกันนะครับ ซึ่งก็เป็นแพ็คที่ผมเนี่ยรอคอยมาตั้งนานนะครับ เป้าหมายของเราในแพ็คนี้ก็เล็งไว้มีแค่กุลิตแล้วก็ไรกาดนะครับ กุลิตนี่ก็จะเป็นลูกรักของผมอยู่แล้วนะครับ ตัวเก่าก็ใช้จับมายืนกองหน้านะครับ ส่วนแฟรงค์ไรกาดก็จะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ซึ่งทีมผมเนี่ยก็ขาดตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับ รู้สึกเสียดายตรงที่ตัวเขาเนี่ยไม่มีสกิลพิเศษมาเหมือนเพื่อนนะครับสำหรับไรกาดจะมีแค่ฟาร์มาสเทนแล้วก็ลูกุลิตนะครับที่มีนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวมันก็เก่งอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ออกมาให้หน่อยนะสำหรับ 2 ตัวเนี้ยที่อยากได้งบผมก็มีทั้งหมด 5,700 กว่าทองนะครับ จะออกมากี่ตัวมาลุ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาท่านผู้ชม 900 ทองครั้งแรก จะได้ลุ้นหรือเปล่า เอาแบบนี้มีลุ้นนะครับ มีไฟสีเขียวข้างใน ต่อไปก็มาลุ้นว่าจะมีเลเซอร์หรือเปล่านะครับ มีเลเซอร์ เสื้อสีส้มก็เป็นเนเธอร์แลนด์อยู่แล้ว แต่ว่าโอ้โหไม่มีไฟสีทองขึ้นมาด้วย เป็นเบอร์10นะครับเมมฟิสเดปายนะครับ โอ้โห มีผ้าอ้อมพันหัวด้วย <laughs> เป็นการไฮไลท์นะครับ โอ้โห ตัวแรก ก็ได้ลุ้นเลย 10 ตัวแรกผ่านไปนะครับ มา 900 ทองครั้งที่ 2 ว่ายังไง มีไฟเขียวข้างใน ยังพอมีลุ้นนะครับ จะมีเลเซอร์หรือเปล่า มีเลเซอร์ ไฟสีทองมาเถอะ โอ้โห ไม่มีว่ะ ไฟเขียวน่าจะเป็นการไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เป็นเบอร์ 16 นะครับ ตำแหน่งกองกลาง ครั้งที่ 2 นะครับ เป็นการไฮไลท์ทั้งหมดเลย มาดูครั้งที่ 3 นะครับ มา ใส่ไปที่ 900 ทองเหมือนเดิม ยังไง ออกมาเถอะ โอ้โห แบบนี้เงียบเลย <laughs> ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นผู้รักษาประตูอาร์เซนอล โอ้โห เหลืออยู่ 3,000 กว่าทองนะครับ โอเคมา เดี๋ยวขอใช้สูตรนี้แล้วกัน กดไปที่กุลิตนะครับ แล้วก็ไปที่ 900 ทอง ว่ายังไง มาเหอะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมีไฟเขียวข้างใน มาลุ้นกันครับ มีเลเซอร์หรือเปล่า เลเซอร์มา มีเลเซอร์ ไฟสีทองเปล่า เอาสีทองอย่างนี้ เป็นใครเอ่ย โอ้โห ผิวขาวอย่างนี้ เป็นน่าจะเป็นฟาร์มาเทนนะครับ เบอร์ 12 เรียบร้อยครับผม epic ตัวแรกของเรา แต่ไม่ใช่ตัวที่เราอยากจะได้นะครับ <laughs> เป็นฟาร์มาเทนมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ เหลืออยู่ 2,000 กว่าทองนะครับ จะพอหรือเปล่านะสำหรับ 2 ตัวที่เราอยากจะได้ สูตรเดิมครับทุกคน 900 ทอง ไปเลย เรียบร้อยมาแล้วครับไฟสีทองข้างใน ไม่ต้องลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับลุ้นแค่ว่าจะเป็นใครแค่นั้น เบอร์อะไรเอ่ย โอ้โหเบอร์17นะครับเป็นแฟรงค์ไรกาดนะครับ นี่ถ้าเปลี่ยนจากฟาร์มาเทนเป็นกุลิตนี่คือจบเลยนะ ก็คือคุ้มเลยแหละนะครับ จะไม่เปิดต่อละ <laughs> แต่นี่เป็นฟาร์มาเทนมาแทนกุลิตอ่ะ มันก็เลยต้องล่าต่อทุกคน ไปตอนนี้เหลืออยู่1,000 กว่าทองนะครับเดี๋ยวใส่ไปที่ทีละ100ก่อนแล้วกัน เปิดทองทิ้ง <laughs> เปิดให้มันเหลือสักประมาณ900ทองนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปกดทีเดียวเลย100ทองนี่จะฟุกออกมาหรือเปล่า โอ้โหไม่ใกล้เคียงเลย เปิดทิ้งไปเดี๋ยวค่อยมารอลุ้น900ทองสุดท้าย อ้าวโหนักเตะเต็มเดี๋ยวขอไปเคลียร์แป๊บหนึ่งนะครับ เผลอแป๊บเดียวเต็มแล้วนักเตะ ไปขายออกให้หมดเลยมีแต่ตัวขยะ แต่เราก็ได้ GP มานะครับแล้วก็ไอเทมเพิ่มเลเวลนักเตะนะครับมีแค่นี้แหละนะครับข้อดีของพวกการ์ดขยะอย่างเงี้ย ไปออกให้หมดเลย เดี๋ยวผมขอล็อก2ตัวนี้ไว้ก่อนนะอันตราย ถ้าเผลอไปกดขายชิบหายเลยนะได้เปิดล่าใหม่แน่ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปล่ากันต่อครับเหลืออยู่ 1,000 ทองนะครับผม เดี๋ยวไปที่100ทองเหมือนเดิมแล้วกัน เปิดทิ้งไป โอเคเงียบเหมือนเดิมนะครับ ไปกดข้ามไปเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นครั้งสุดท้ายกับ900ทองของเรานะครับ มาแล้วเดี๋ยวขอใช้สูตรนี้แล้วกันกดไปที่แฟรงค์ไรกัดนะครับ สูตรที่ได้ทั้ง2ตัวเลย <laughs> จะไปยังไงครั้งเนี้ย ไปเลยครับทุกคน ยังไง โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> จบเลยครับท่านผู้ชม ผมต้องไปเติมเพิ่มละ มันคาใจว่าไม่ได้กุลิตเนี่ย <laughs> โอ้เปลี่ยนจากฟาร์มาเทนเป็นกุลิตนี่โอเคเลยนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอไปเติมเพิ่มนะอย่าเพิ่งไปจากกันเด้อ โอเคมาแล้วครับท่านผู้ชมเพิ่มไป 2,000 กว่าทองนะครับ ตอนแรกนี่คิดว่าจะไม่ได้เติมเพิ่มแล้วนะ โอ้โหแล้วกุลิตผมไม่ออกมา ต้องตามครับ มาใช้สูตรนี้เหมือนเดิมแล้วกัน หวังว่าจะออกนะ ถ้าไม่ออกนี่ไม่อยากเติมเพิ่มแล้วนะ <laughs> ไปครับผม900ทอง เฮ้ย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 ได้ลุ้นหรือเปล่า อย่างนี้ ต้องมาลุ้นกันครับ ไม่มีเลเซอร์ว่ะ เฮ้ยผมยาวโอเคไฟสีทอง เรียบร้อยครับผมรุดกุลิตของเรา หมายเลข10เนเธอร์แลนด์นะครับมาลูกรัก โอ้โหกว่าจะออกนะครับ เป็น epic ตัวสุดท้ายเลยที่ออกเนี่ยดีนะที่ไม่หมดเยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ก็คิดว่าจะไม่เติมเพิ่มเลยนะแต่ก็ต้องเติมเพิ่มอะนะครับ สุดท้ายก็ต้องได้ทั้ง3ตัวนะ <laughs> โอเคโอ้โหมีการ์ดไฮไลท์มา2ตัวด้วยนะครับ โอ้สรุปหมดไปกี่ทองวะเนี่ย น่าจะประมาณ 6,000 ทอง 7,000 ทองประมาณเนี้ย นะครับเหลืออยู่ 1,300 กว่าทอง ได้มาทั้ง3ตัวนะครับมีใครที่เปิดได้คุ้มกว่านี้ไหม3ตัวเนี่ยนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ สำหรับผมเนี่ย เปิดไปน่าจะเกือบครึ่งตู้มั้งเนี่ย พอแล้วไม่เอาละน่าจะครบทีมผมพอดีอะนะครับพอดีได้เสริมตำแหน่งที่แบบขาดหายไปนะครับนั่นก็คือเซนเตอร์ของเรา โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ